สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะได้รับของฝากจากประเทศไทยพี่น้อง หรือว่าอันผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศไทยแหละเพิ่นส่งของมาให้เนาะ ชื่อเพิ่นกะอ้ายวิคิตบ่เนาะ เลพลบ่เนาะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง อ้ายเพิ่นอยู่อุดรเนาะ เพิ่นว่าส่งของมาให้หลายมื้อแหละพี่น้อง แต่ว่าเฮากะ เพิ่นเฮากะส่งมาฮอดหลัก 35 มื้อนี้ก็เลยไปฮับมาเรียบร้อยแล้วเนาะ สาวพรก็ดีใจหลายๆเนาะพี่น้อง เพราะว่าตั้งแต่ตั้งช่องยูทูบมาหลายเดือนแล้วกะบ่เคยได้อันของฝากจากไทยจักเทื่อเนาะ กะมื้อนี้กะเพิ่นกะส่งให้เป็นคนแรก ดีใจหลาย แต่กะบ่ฮู้ว่าข้างในมีหยังแหน่เนาะพี่น้อง กะเดี๋ยวจั่งเปิดเบิ่งเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้ออ้าย ขอให้อ้ายอายุมั่นขวัญยืนเนาะ ร่างกายแข็งแฮง แข็งแฮง อย่าเจ็บอย่าไข้ ให้มาส่ำใดกะหลั่งไหลกลับคืนหลายเท่าหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าสาวพรกะบ่ฮู้สิว่าจั่งใดเนาะ ก็ดีใจหลายหั้นแหละ ก็ขอให้เพิ่นอันเฮ็ดหยังกะให้สมมุ่งมาดปรารถนา เฮงๆรวยๆแหละเนาะ กะดีใจหลายๆ ก็สิมาเปิดเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้อง วันนี้ว่าข้างในมีอิหยังแหน่เนาะ เฮาก็สิมาแกะกันเลยเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ส่งให้หลายมื้อเนาะพี่น้อง เพราะว่าพอมาฮอดอันมุกดาหาร เพิ่นก็ต้องให้คนลาวอยู่สะหวัน เพิ่นก็ข้ามไปฮับเนาะ แล้วเพิ่นก็ส่งต่อมาอีกพี่น้อง สองต่อเนาะ บ่ฮู้มีหยังเนาะ ข้อยก็เฮาก็มาแต่ดำนาพี่น้องเอ้ย มาเปิดตอนค่ำนี่แหละเนาะ ของมันก็มาตั้งแต่มื้อวานนั่นแหละเนาะ มาแต่ดำนาซอยป้า มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง มีหยัง โอ้ พี่น้อง โอ้ พี่น้อง มีมาม่าพี่น้อง มาม่า แล้วก็ขนมพี่น้อง ขนมพี่น้อง ขนมสองอันเนาะ สองอันห่อแหละ แล้วก็อันนี้จักมีหยังแหน่เนาะในนี้ โอ้ มีเครื่องอัน เครื่องปรุงพี่น้อง แต่ก็เบิ่งก่อนว่ามีหยังแหน่ เส้น เส้นก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง เส้นเล็กพี่น้อง ห่อบักใหญ่หนึ่งพอดีแล้วเนาะ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกิน เฮ็ดเฝอกินพี่น้องเอ้ย นี่มีหยังอีก มีน้ำมันพืชพี่น้อง ของเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นแหละ โอ้ หมดขึ้นขนม ขนมเนาะ นี่ก็เป็นขนมเนาะพี่น้อง และก็ซอสพี่น้อง ซอสหอยนางรมกับซีอิ๊วขาวเห็ดหอมเนาะ มีแต่เครื่องปรุงเนาะ เครื่องปรุงอัน ที่เฮาใช้ประจำวันแหละพี่น้อง แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้พี่น้อง แล้วก็แป้งทอดกรอบบ่ อันสุดท้ายคือหยัง ข้าวเปียกเส้น อุดร เบิดเลยเนาะพี่น้อง ของกะสิมีอัน มาม่าขนมแล้วก็เครื่องปรุงเนาะพี่น้องจังได้ก็ต้องขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายก็คือว่าเนาะก็บ่มีหยังตอบแทนแหละมีแต่ว่าคำว่าขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะก็ดีใจหลายได้ของนั่นแหละพี่น้อง ก็มีหลายๆอย่างมีแต่แนวกินเนาะพี่น้องแนวกิน แล้วก็เครื่องพวกเครื่องปรุงเครื่องอิหยังเนาะไปก็สิเก็บเขากล่องเอาขึ้นเทิงเฮือนไว้ก่อนพี่น้อง อันนี้ก็ไว้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำหรือว่าเฮาอยากพัดหั่นพัดนี่เนาะพี่น้อง ดุกดุยก็มานั่งรุ่นน้ำบ่ลูก ดุกดุยก็มานั่งเฝ้าอยู่ มาน้อยพี่น้อง ขนมเนาะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องของฝากจากประเทศไทยก็ดีใจหลายหลายเนาะจังใดก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะที่เพิ่นส่งของมาให้สะพอนแหละโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สะพอนก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้กันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้สะพอนเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าพุ่นแหละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง